โดยว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ ทรัมป์นะครับออกประกาศผ่านทางทวิตเตอร์นะครับว่าต้องการปรับลดงบประมาณการใช้จ่ายภาครัฐด้วยการยกเลิกคำสั่งซื้อเครื่องบินโบอิ้งลำใหม่สำหรับประธานาธิบดีสหรัฐหรือว่า Air Force One ซึ่งมีกำหนดนำเข้าประจำการในปี 2567 นะครับ โดยระบุว่าบริษัทโบอิ้งกำลังสร้างเครื่องบิน Air Force One ลำใหม่แต่ว่า ค่าใช้จ่ายสำหรับการสร้างนั้นบานปลายเกินควบคุมไปกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 142,000 ล้านบาทจึงมีคำสั่งให้ยกเลิกคำสั่งซื้อดังกล่าวออกไป ขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่มีการยกเลิกคำสั่งซื้อก็ทำให้หุ้นบริษัทของโบอิ้งนั้นตกลงมาเล็กน้อยเมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีการขยับขึ้นมาปิดในระดับเดิมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับโดนัลด์ ทรัมป์เขาเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัว Boeing 757 ซึ่งเขาบอกว่ามีความหรูหรามากกว่าเครื่อง Air Force One นะครับแต่ว่าในฐานะของประธานาธิบดีสหรัฐทรัมป์เองก็จำเป็นจะต้องเดินทางด้วยเครื่องบิน Air Force One เวลาไปต่างประเทศเท่านั้นด้วยนะครับ บริษัทโบอิ้งนะครับเผยคาดการณ์นะครับว่าจีนอาจจะต้องการนักบินเพิ่มถึง 5,500 ตำแหน่งภายใน 20 ปีข้างหน้าเพื่อรองรับธุรกิจการบินที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็คาดว่าภายในปี 2578 จีนจะต้องว่าจ้างนักบินเพิ่มเป็น 111,000 ตำแหน่งซึ่งมากกว่าการว่าจ้างนักบินในประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกคิดเป็น 40% ของความต้องการว่าจ้างนักบินทั่วโลกนะครับ ขณะเดียวกันในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาครับจำนวนสายการบินในประเทศจีนเพิ่มขึ้นถึง 55% และจีนจะกลายเป็นประเทศที่มีตลาดการบินคึกคักที่สุดในโลก ปัญหาจำนวนนักบินที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับทำให้สายการบินท้องถิ่นต้องว่าจ้างนักบินต่างชาติด้วยค่าแรงที่สูงถึง 26,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 926,000 บาทต่อเดือนครับ นายมาซาโยชิซันนะครับประธานผู้บริหารซอฟต์แบงก์ซึ่งเป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีรายใหญ่ของญี่ปุ่นประกาศจะเข้าลงทุนในสหรัฐนะครับคิดเป็นมูลค่าสูงถึง 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณสัก 1.7 ล้านล้านบาทหลังจากเข้าพบกับโดนัลด์ ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีการประกาศที่แน่ชัดครับว่าซอฟต์แบงก์จะลงทุนในกิจการใดของสหรัฐและมีแผนการลงทุนอย่างไร ซอฟต์แบงก์นะครับเป็นหนึ่งในบริษัทด้านเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งได้เข้าซื้อกิจการของบริษัท ARM Holding ของประเทศอังกฤษซึ่งบริษัทดังกล่าวนะครับเป็นผู้ออกแบบแล้วก็ผลิตไมโครชิปสำหรับสมาร์ทโฟนหลายยี่ห้ออย่างเช่น Apple หรือว่า Samsung นะครับ